สวัสดีค่ะ ช่องจีรัชญ์ณา tarot เป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้มาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า คุณดูเป็นคนสมบูรณ์แบบเรื่องอะไรในสายตาผู้คนรอบข้างที่เขาพบเห็นคุณนะคะ หรือว่าที่คนรอบข้างที่เขารู้จักคุณนะคะเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าทุกคนนะคะต้องย่อมมีข้อดี แต่ว่าข้อดีของเราเนี้ยค่ะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ ก็ จะสามารถนำไปพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะอ่ะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ขออนุญาตดึงดูดให้คนที่มีพลังงาน และก็คนที่ มีพลังงานตรงกันเข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ ขอให้คลิป random นี้เป็นคลิปที่ถูกใจทุกคนนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในเรื่องใดในสายตาผู้คนรอบข้างไพ่ดาบมาเลยนะคะ เป็นคนที่ธาตุลมตุลกุลกุมเมถุนนะคะ ราศีนี้นะคะ ราศีธาตุลมมาเลยนะคะ ดาบขึ้นมาเลยค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบ คุณเป็นคนที่มีความพยายามสุดๆนะ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิป random เนี้ย ตัวคุณมีความสมบูรณ์แบบ คนรอบข้างเห็นเขามีความตะลึงในตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความพยายาม และเป็นคนที่ เวลาคุณเจอปัญหาอุปสรรค ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรค แต่ว่าดาบอันนี้คือ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรค คุณเป็นคนที่ไม่หนีปัญหา และคุณเป็นคนที่ฝ่าฟัน จนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ คนเก่งที่เข้ามาชมคลิป random นี้นะคะ และตัวคุณเป็นคนที่เวลาคุณทำอะไรแล้ว คุณจะเป็นคนที่ทำจนสำเร็จ เป็นคนที่มีความพยายามและความเฉียบแหลมของคุณ ความเก่งของคุณ ความมีไหวพริบของคุณ ความแก้ไขสถานการณ์ที่เก่งของคุณ จนทำให้คุณดูเป็นต้นแบบและเป็นตัวอย่างที่ดีของคนรอบข้าง เขามองว่าคุณเป็นคนที่นักแก้เกมเก่งนะเป็นนักที่แก้ไขปัญหาและไม่ได้แก้ไขปัญหาให้ตัวเองด้วยนะคะ แก้ไขปัญหาให้ทุกคนและคุณสังเกตไหมว่าคนรอบข้างอะค่ะเขามักจะมาปรึกษาคุณเวลาเขามีปัญหาส่วนมากที่มาหาคุณนะคะเขาจะมีปัญหาและเขาจะมาปรึกษาคุณพึ่งพาคุณ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่เวลาคุณทำอะไรก็แล้วแต่มองว่าปัญหาเรื่องใหญ่อะค่ะ แต่คุณสามารถทำให้เป็นเรื่องเล็กได้ และสามารถทำให้ทุกคนน่ะมีความกล้าหาญมีความแบบพยายาม มีความฮึดสู้ไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่ แบบ เหมือนเติมไฟให้ทุกคนนะคะได้เก่งมากๆเลย และคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆนะคะ จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ตรงนี้แหละค่ะ จึงทำให้ผู้คนเขามีความแบบชอบในตัวคุณ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่แบบ เยี่ยมเลยอะปัญหามาเถอะนะ พร้อมฟันฝ่าอุปสรรค นะคะ อะไรก็แล้วแต่แบบว่าถ้าสมมติถ้าจะเป็นปัญหาใหญ่ๆอะเขามองว่าอุ๊ยตัวคุณน่าจะผ่านไปไม่ได้ แต่พอเวลา เออเห็นคุณอ่ะทำไมตัวคุณแบบว่าฝ่าฟันไปได้ยังไงเนาะอะไรประมาณเนี้ยทำไมคุณเป็นแบบคนสำเร็จแล้วก็เก่งจังแล้วเวลาคุณได้ทำอะไรได้คิดอะไรแล้วอะค่ะ ผู้คนเขามองว่าอุ๊ยมันเป็นเรื่องแบบว่ายากมากเลยแต่ทำไมตัวคุณถึงทำได้อุ๊ยนะแล้วความสมบูรณ์ของคุณคือคุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มี sixth sense ไหมมีลางสังหรณ์นะคะแล้วก็เหมือนมี แรงบันดาลใจอะไรให้ตัวเองอะมีการแบบว่าเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลาค่ะแล้วตัวคุณเป็นคนที่มีความพึ่งพาตัวเองนะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าสิ่งที่ถูกใจนะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่กล้าตัดสินใจในตนเองและเป็นคนที่มีความแบบว่ามั่นใจแล้วก็ มั่นใจในศักยภาพของตัวเองมั่นใจในภายในของตัวเองแล้วก็คิดว่าตัวเองนั่นแหละค่ะคือคนที่ จะ คือคุณแบบไม่ได้เลือกมองแบบว่าคุณที่จะต้องพึ่งพาใครอะแต่คุณเลือกที่จะแบบว่ามั่นใจในศักยภาพของตัวเองว่าตัวเองอะทำได้ว่าฉันอะสามารถแก้ปัญหาอุปสรรคและสามารถฝ่าฟันอุปสรรคจึงทำให้ไม่มีใครแบบสามารถพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดชีวิตแล้วเขาเห็นในความสมบูรณ์แบบของตัวคุณว่าเวลาคุณทำอะไรอะคุณจะทำด้วยตัวเองแล้วคุณจะทำอะไรด้วยเงียบ แล้วคุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นคนที่ มีสัมมาคารวะเป็นคนที่มีความน่ารักนะเป็นคนที่ไม่ได้มีพิษมีภัยความสมบูรณ์แบบของคุณคือคุณเป็นคนที่น่ารักมีความไม่เฟกอะค่ะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีความพูดตรงไปตรงมากล้าสบตาผู้คนและในเรื่องคำพูดของคุณมันเป็นคนที่แบบว่าเชื่อถือได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณมักจะถูกยอมรับและคุณมักจะถูกไว้วางใจคนรอบข้างอะไรเนี่ยค่ะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความละเอียดละอ่อนในเรื่องทุกๆเรื่องความสมบูรณ์แบบของตัวคุณคือตัวคุณสามารถเวลาเจอปัญหาอะไรแบบที่รุนแรงอะค่ะ ที่รุนแรงที่ร้ายแรงที่ทำให้คุณมีความแบบกระทบกระทั่ง มีอุปสรรคหรือว่ามีความขัดแย้งอะไรที่มันกระทบกระทั่งในเรื่องจิตใจของคุณนะคะผู้คนรอบข้างคิดว่าถ้าตัวคุณเจอแบบนี้ตัวคุณน่าจะแบบว่าก้าวข้ามผ่านไม่ได้แต่เชื่อไหมเขาตกตะลึงตกใจในตัวคุณว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่มี mindset ที่ดีๆคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้อภัยอะค่ะให้อภัยกับทุกคนบนโลกใบนี้แล้วก็ให้อภัยตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะไม่ลงใจไปเล่นกับคนที่เขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้ให้คุณค่าคุณให้คุณไม่ได้ให้ใจกับคนที่ ทำร้ายคุณอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคนรักกัลยาณมิตรหรือสังคมที่เขาแบบเข้ามาทำร้ายคุณหรือว่า ทำอะไรคุณให้มีความเจ็บปางตายบางคนอาจจะแทงข้างหลังบางคนอาจจะไม่ได้สมหวังในเรื่องความรักบางคนอาจจะเจอรักสามเศร้าเราสามคนบางคนอาจจะเจอแบบอุปสรรคมากมายที่ถาโถมบางคนอาจจะเจอคนไม่จริงใจอันนี้คือดวงภาพรวมนะคะแต่คุณเป็นคนที่ คือเสียใจแป๊บเดียวอะค่ะ แต่คุณจะไม่เอาแบบลงใจไปเล่นกับคนที่ไม่ได้ให้คุณค่าคุณคุณ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณแบบว่า คุณกลัวบาปเป็นตาบาปในตัวเอง ซึ่งถ้าสมมติถ้าเราแบบว่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองอะ แล้วคุณเป็นคนที่สมมติถ้าคุณแบบไปเสียใจให้คนอื่นโดยที่คนอื่นเขาไม่ได้ให้คุณค่าคุณ แต่คุณเป็นคนที่คิดกลับอะค่ะ คุณคิดว่า มันเป็นกรรมนะ ถ้าสมมติถ้าตัวเราไม่รักตัวเรา แล้วตัวเราทำร้ายตัวเรา แล้วตัวเราไปรักกับคนที่เขาไม่ได้รักเรา ตัวเราไปรักกับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา เหมือนคุณปล่อยวางปล่อยใจได้อะค่ะ เหมือนแบบในเรื่องพลังงานแบบในเรื่องความคิดคุณอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่มันแบบ มันเกินเบอร์อะบางคนอาจจะเป็นคนที่เหมือนดูเด็กนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่โตมากค่ะ คุณสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องราวอะไรร้ายๆได้อะค่ะคุณเป็นคนที่มีความรอบคอบมากๆ ซึ่งความสมบูรณ์แบบของคุณคือ คุณเป็นคนรอบคอบละเอียดนะ และคุณเป็นคนที่ ไม่พยายามที่จะไปทำร้ายใคร เพราะคุณรู้ว่าในสิ่งที่ผู้คนเขาทำร้ายคุณ หรือว่าในสิ่งนั้นน่ะ คุณรู้ว่าอะไรสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณจะไม่ทำผู้อื่น ซึ่งสิ่งนี้ค่ะเป็นคนที่คุณเป็นคนที่มีความถ่องแท้ในเรื่องแบบจิตใจคุณใต้ก้นบึ้งคุณคุณคือเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็น safe zone ให้ผู้อื่นได้ดี ซึ่งคุณจะไม่กระทำการใด ๆ หรือว่าพูดหรือไปตัดสินใจอะไรใครก่อน ซึ่งคุณจะเป็นคนที่มีความปราณีปรานอมในเรื่องความสมบูรณ์แบบของคุณ คือคุณเป็นคนที่เลือกคุณค่าให้ตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนรอบข้างเนี่ยแหละค่ะ คือความสมบูรณ์แบบคือที่ผู้คนเขามองเห็นในตัวคุณนะอ่ะแล้วก็คุณเป็นคนที่สามารถดำรงแบบในช่วงเวลาที่แย่ๆได้นะแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบว่า เคยเจอชีวิตที่พังมา แล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบเกี่ยวกับอะไรนะ แบบ เป็นคนที่ มีแรงบันดาลใจที่จะแบบว่าแก้ไขอะไรแบบ ได้ทุกอย่างให้ชีวิตคุณน่ะกลับมามีความเพิ่มพูนมีงานที่ดีให้ตัวเอง คุณสามารถผ่านในเรื่องแบบว่ายากลำบากมาได้อะในชีวิตคุณ แล้วคุณเป็นคนที่ความสมบูรณ์แบบคือคุณเป็นคนที่ ใจบุญไหมแล้วก็เป็นคนที่ไม่ว่าคุณจะ แย่ขนาดไหน แต่คุณก็เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้คนรอบข้างอะค่ะ แล้วคุณเป็นคนที่มีเส้นทางเป็นของตัวคุณเอง ความสมบูรณ์แบบคือคุณเป็นคนที่เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้ชี้ทางให้ผู้คน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี คุณมีพลังมาก ๆ และคุณเป็นคนที่ก้าวไปช้าๆ แต่ทุกก้าวที่คุณก้าวไปอะค่ะ มันอาจจะดูเงียบ มันอาจจะดูสงบ แต่ในสิ่งนั้นคือมันเป็นสิ่งที่ดีงาม มันเป็นแสงสว่าง และมันเป็นประโยชน์ให้ผู้คนรอบข้างมาก ๆ เลยค่ะนะ ให้น้องพลังงานดี ๆ ได้เลยค่ะ